ท่านแรก อาจารย์วิสาระประนมกร นักพยากรณ์หญิงชั้นนำของเมืองไทย ท่านบอกว่า ทักษิณจะกลับไทยก็กลับได้ เพราะรหัสชีวิตติดดาว 2 ดาวขั้วบวก กับอีก 5 ปัจจัยหนุน แต่กลับมาแล้ว เหตุการณ์จะกลับตาลปัตร จะถูกทรยศหักหลัง จะอยู่กับอารมณ์ที่ทำให้ใจระทึก เพราะนึกไม่ถึง
เขาบอกถ้ากลับมาประเทศไทยก็กลับได้เพราะรหัสชีวิตติดดาว2ดาวขั้วบวกกับอีก5ปัจจัยหนุนนะกลับมาแล้วเหตุการณ์จะกลับตาลปัตรจะถูกทรยศหักหลังนะคะ จะอยู่กับอารมณ์ที่ทำให้ใจระทึกเพราะนึกไม่ถึงจะเป็นไปในทางร้าย ไม่ว่าจะเป็นเดือนสิงหากันยาพฤศจิกามีนาล้วนอยู่กับตัวเลขถูกคุกคามเป็นเลขลางร้ายลายล้อมรอบตัวเหมือนเงื้อมือมัจจุราชนะกลับมาแล้วจะตื่นตระหนก
ท่านที่สอง สินแสเข่งหรือนายชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย กล่าวว่า 22 สิงหาคม เป็นวันราชาฤกษ์ของทักษิณ แต่การกลับเข้ามาในเดือนสิงหาคม จะส่งผลสะท้อนต่อครอบครัวเพื่อไทย ให้ระวังเรื่องความขัดแย้ง สร้างความแตกแยก ก่อให้เกิดการพลัดพราก เป็นศัตรูหรือตายจาก คุณทักษิณอยู่ในต่างถิ่น จะมีอายุที่ยืนยาวกว่า แต่เมื่อกลับมาสู่ประเทศไทยจะมีชีวิตที่ไม่แน่นอน ให้จับตาดูช่วงเดือนตุลาคม
ถือว่าเป็นวันราชาฤกษ์ที่เข้ามาเสริมดวงชะตาของคุณทักษิณชินวัตรให้มีความมั่นคงมากขึ้นอีกแต่การกลับมาในช่วงระหว่างเดือนสิงหาคมถือว่าเป็นช่วงจังหวะเดือนที่มีผลกระทบเกิดขึ้นส่งผลสะท้อนไปยังครอบครัวเพื่อไทยให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้งสร้างความแตกแยกก่อให้เกิดการพลัดพรากเป็นศัตรูกรณีสุดท้ายนะครับก็คือตายจากคุณทักษิณอยู่ในต่างถิ่นมีอายุที่ยืนยาวกว่าแต่เมื่อกลับมาสู่ประเทศไทยนั้นถือว่ามีชีวิตที่ไม่แน่นอนโอกาสที่จะมีผลกระทบนั้นเกิดขึ้นอย่างมากมายต้องติดตามดูในช่วงประมาณเดือนตุลาคมจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในดวงชะตาของคุณทักษิณถึงแม้ว่ากลับมาอย่างมั่นคงแต่ก็ส่งผลมาถึงพรรคถึงตัวของบุตรสาวที่อาจจะมีผลกระทบเกิดขึ้นเพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งนั้นเกิดปีขาลถือว่าเป็นปีของการเป็นผู้นำแต่เมื่อมีผลกระทบเกิดขึ้นก็จะส่งผลให้ดวงชะตานั้นมีผลเป็นลบทันที
ท่านที่สามแม่หมอฟองสนานจมรจันทร์กล่าวว่าเจ้าชะตาเกิดวันที่ 26 กรกฎาคม 2492 ระหว่างวันเกิดปีนี้ 2566 ถึงวันเกิดปีหน้า 2567 ทักษาจรตกภูมิเสาร์ พระพุธซึ่งเป็นดาวประจำชีพและดาวการงาน เป็นกาลกินีจร เจ้าชะตาต้องระมัดระวังความผิดพลาดเพราะตัวเอง คนที่ตกเกณฑ์นี้เหมาะที่จะอยู่ไกลถิ่นเกิด ต่างประเทศ หรือโรงพยาบาล พ่อแม่ป่วย หรือเจ้าตัวป่วยเอง อีกทั้งเป็นระยะที่เจ้าชะตาจะได้ความผิดจนถอดใจ คล้ายๆหัวหน้าเทวดาประจำตัวเกิดป่วยหนัก เข้าห้อง ICU ช่วยอะไรแทบไม่ได้ เจ้าชะตาจะกลับไทยช่วงนี้ คงหนีไม่พ้นถูกจำกัดเสรีภาพ คุก หรือป่วยเข้าโรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่ง ทักษาจรตกภูมิเสา ให้ระวังภัยหลายๆด้าน จะเสียของรักชิ้นใหญ่เพราะเพื่อนฝูงหรือผู้มีอำนาจกว่า เสียเงินหลายด้าน ถ้ากลับไทยต้องให้โหรประจำตัวหาฤกษ์เหยียบแผ่นดินให้ดี อาจจะได้ลาภหนักๆ หิน เช่นบางคนได้เนื้องอก บางคนได้มะเร็ง
อาการจะกลับบ้านแบบนี้ของท่านดร.ทักษิณชินวัตรเป็นมาหลายครั้งแล้ว ทั้งศัตรูหมู่มิตรทั้งบรรดา FC ก็เรียกร้องให้กลับมาได้ตลอดแม้ว่าท่านจะมีคุกรออยู่ดูเหมือนจะ5 ปีนะและคดีอีกเพียบเหมือนกันตลอดปีวันเกิดปีนี้ถึงปีหน้า เพราะว่าตกภูมิเสา พระพุธเลยกลายเป็นกาลีจรกาลกินีจรพระพุธเป็นดาวประจำชีพและดาวการงานของท่านค่ะเป็นกาลกินีจร เจ้าชะตาต้องระมัดระวังความผิดพลาดเพราะตัวเอง ทั้งเรื่องตัวเองและงานเท่าที่เห็นมาเกณฑ์นี้ จะทำให้คน เหมาะที่จะอยู่ไกลถิ่นเกิด ไม่ใช่ป้าฟองห้ามท่านนะแต่ป้าฟองเห็นมาเป็นอย่างนี้หรือต่างประเทศหรือบางครั้งโรงพยาบาล พ่อแม่ป่วยหรือป่วยเอง อีกทั้งเป็นระยะที่เจ้าชะตาจะได้ความผิดจนถอดใจพฤหัสเป็น8ค่ะไม่ว่าจะยังไงโฉลกมันก็บอกจากทีปนีจรได้ความผิดจนน้ำจิตชัยปลาคือใจจะพ่ายแพ้เอาเลยสงสัยท่านจะโดนมาเนี่ย ท่านต้องถ้าจะมาต้องใจแข็งแข็งล่ะ คล้ายๆหัวหน้าเทวดาประจำตัวเกิดป่วยหนักไม่ใช่ป่วยธรรมดาถ้าป่วยธรรมดาเป็นอริป่วยหนักมรณะ ป่วยหนักขนาดเข้าห้อง ICU UCI นี่แหละ ช่วยอะไรแทบไม่ได้ เจ้าชะตาจะกลับไทยช่วงนี้คือวันเกิด 26 กรกฎาคมถึง 30 เมษายน 67 ค่ะคงหนีไม่พ้นถูกจำกัดเสรีภาพคุกหรือป่วยเข้าโรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งโรงพยาบาลที่ขึ้นชื่อลือชามากก็คือคุก โรงพยาบาลของคุกเห็นว่าแย่งกันอยู่
ท่านที่ 4 หมอลักษณ์ฟันธง หรือลักษณ์ราชสีห์กล่าวว่า คนเกิดลัคนาราศีกัน ในดวงมีเหตุที่ดาวพฤหัสบดีจร เป็นมรณะแก่ดวงชะตา คุณทักษิณก็อยู่ราศีนี้ คนที่เป็นโหรและมีความเป็นธรรม มีหลักวิชาจะต้องรู้ว่า ในเวลานี้ ชาวลัคนาราศีกันจะมีภัยจากงานเดิม จากที่อยู่เดิม หมายถึงแหล่งเกิดกำเนิดในตน แปลว่า คนที่เกิดราศีกัน ถ้าวันนี้ไปอยู่ไกลในต่างถิ่นต่างแดน จะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ถ้าเกิดกลับมาอยู่ในเมืองไทย เข้าจุดตาย น่าเป็นห่วง น่ากลัว ไม่รู้ว่าใครดูดวงให้ท่านอดีตนายก ให้กลับมาหาที่ตาย
ลัคนาราศีกันถ้าดูจากดวงชะตานี้นั้นจะเห็นได้ว่า มีเหตุที่ดาวพฤหัสบดีจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตา คุณทักษิณนั้นหนาเขาก็อยู่ราศีนี้ ที่พูดไม่ใช่หมายว่าเอาเรื่องการเมือง มาเกี่ยวข้อง แต่มันมีประเด็นให้ได้เห็นให้ได้ชี้ให้ได้เข้าใจ ว่าคนที่เป็นโหรและมีความเป็นธรรม มีหลักวิชาจะต้องรู้ว่า ในเวลานี้ ชาวลัคนาราศีกันจะมีภัยจากงานเดิม จากที่อยู่เดิม หมายถึง แหล่งเกิดกำเนิดในตน แปลว่าคนที่เกิดในราศีกัน ถ้าเวลานี้นั้นไปอยู่ไกลในต่างถิ่นต่างแดน เปลี่ยนร้ายกลายดี ถ้าเกิดกลับมาอยู่ในเมืองในประเทศไทย เข้าจุดตายน่าเป็นห่วง น่ากลัว เพราะฉะนั้น ผมไม่รู้ว่าใครดูดวงให้ท่านอดีตนายก ให้กลับมาหาที่ตาย เพราะโอ้โห พันธุมรณะ พี่โหรหญิงยิ่งใหญ่อย่างพี่ฟองตนานกับผมเห็นตรงกันว่า ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุและปัตตนิของคนเกิดราศีกัน จรเป็นมรณะนั้นตั้งแต่วันที่19เมษายนปีนี้ถึง30เมษายนปีหน้า คือปี67เข้าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์เป็นข่าวเคราะห์ที่เรียกว่าพินทุบาท ระวิ ภุมมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาพุธเก้าจันทร์กับชีวาคือพฤหัสเป็น8คือมรณะนะ จันทร์กับชีวาเป็นแบบทุกเจอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ ร้อนดุจไฟนรกโลกันเผาไหม้เข้าเกณฑ์ดังที่ว่า ห่างไกลและพลัดพรากจากคนรัก สูญเสียบ้าน ทรัพย์สิน สูญเสียอิสรภาพ ไปไกลเสียพ้นเคราะห์ พ้นจุด
ท่านที่ 5 ราชรามัน คอลัมนิสต์คนมากับดวง หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ กล่าวว่า ทักษิณชินวัตรเป็นคนราศีกัน มีดาวประจำตัว คือดาวราหู ดาวราหูคือผู้ไม่เหมือนจริง เกิดที่หนึ่ง โตอีกที่หนึ่ง มีความรู้ ความสามารถ แต่ก็ต้องพบภัยพาน เพราะความรู้ความสามารถของตัวเอง หากจะถามว่า วันนี้ดวงดีขึ้นแล้วหรือยัง คำตอบชัดๆ คือ ยัง เพียงแค่ในช่วงนี้ ดาวอังคารได้โคจร มาสถิตทับลัคนาราศีกัน ทำให้เกิดความมั่นใจในเรื่องของการบริหารจัดการทางการเมือง เพราะดาวอังคารเมื่อพบเจอดาวราหู แม้มิได้เป็นศัตรู แต่ก็มิใช่ถึงขนาดเป็นมิตรที่ดี พร้อมหัก พร้อมแทงหลังเสมอ เผลอเมื่อไหร่เป็นเรื่อง ในการเดินทางกลับมาของทักษิณครั้งนี้ไม่ได้เป็นผลดี หรือผลเสียต่อบ้านเมือง อย่างที่คิด เพราะดาวราหูในช่วงนี้ยังสถิตอยู่ที่ราศีเมษของดวงเมือง สิ่งที่จะเกิดขึ้นเหมือนแรงกระเพื่อม คือความวุ่นวายในทางความคิดของผู้คน ดวงชะตาของทักษิณในช่วงนี้ยังไม่เป็นผลบวกที่จะส่อไปในทางที่ดีแก่เจ้าชะตา เพราะดาวราหูยังกุมอยู่ที่ลัคนาดวงเมือง ซึ่งเป็นภพมรณะของเจ้าชะตา นั่นหมายความว่าตัวเองยังอยู่ในห้วงแห่งภพมรณะในดวงชะตา อีกทั้งดาวของดวงเมืองยังไม่ส่งผลดีแก่เจ้าชะตา เพราะกลับมาแล้วจะต้องพบกับวิกฤตอีกหลายด้าน โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพร่างกาย จะปรากฏโรคที่ร้ายแรงอย่างเฉียบพลัน แต่ถ้าขึงขืน ฝืนกลับมาจริงๆ ก็ต้องรับมือกับสิ่งเหล่านี้ให้ได้ ท่านที่ 6 โหรภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ กล่าวว่า ทักษิณชินวัตร เกิดวันอังคารที่ 26 กรกฎาคม 2492 ตรงกับแรม 1 ค่ำเดือน 9 ปีฉลู ดาวประจำตัวคือดาวพุธ โดยลัคนาอยู่ราศีกัน ถ้ากลับมาประเทศไทย ช่วงนี้ยังไงก็ไม่ดีเหมือนที่ได้เคยทำนายไว้แล้ว เพราะดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในภพที่ 8 ของดวงชะตากำเนิด คือภพมรณะ ซึ่งแปลว่าพลัดพราก แปรสภาพเปลี่ยนแปลง สรุปคือ ดาวพฤหัสบดีจะให้โทษไม่ดีกับดวงทักษิณ จะมีปัญหา จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับหุ้นส่วน หรือคู่สัญญา อีกทั้งยังมีจุดสำคัญอีกจุด คือดาวเสาร์ ที่เล็งดาวเสาร์เดิม และยังเล็งดาวศุกร์ ซึ่งเป็นคู่ศัตรูเก่า เพราะฉะนั้น เรื่องเก่าๆหรือสิ่งที่ทำไว้ แต่เดิมจะเป็นอุปสรรคปัญหา เกิดความทุกข์ระทม มีปัญหาเรื่องกฎหมาย และระวังสุขภาพ โรคเก่าจะกำเริบ เดือนสิงหาคม 2566 มีเกณฑ์ในทางโหราศาสตร์ที่สำคัญที่น่าจับตาคือพระราหู เนื่องจากราหูอยู่บนท้องฟ้า ตรงราศีเมษกุมดาวพฤหัสบดี และในดวงกำเนิดของทักษิณราหูสถิตตรงราศีมีน ขณะที่ในดวงเมืองราหูอยู่ตรง ราศีมีน ในดวงพระฤกษ์ของเสาหลักเมือง ก็อยู่ในราศีมีน และอีกหน่อย พระราหูจะย้ายราศีจากเมษเข้าสู่มีน ฉะนั้น ราหูจะทับราหู หากย้อนดูปี 2549 สมัยรัฐบาลทักษิณถูกยึดอำนาจ 19 กันยายน 2549 เป็นปีที่ราหูทับราหู เมื่อพระราหูจะโคจรครบรอบ 18 ปี ตามวัฏราหู ก็หวั่นๆว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายซ้ำรอยเก่า
ในเชิงโหราศาสตร์ดาวเจ้าเรือนพันธุของท่านคือดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีในดวงเมืองไงฉะนั้นเนี่ยถ้ายืดออกไปอีกสักนิดนึงเป็นปีหน้าให้ดาวพฤหัสย้ายอดีตนายกทักษิณเนี่ยท่านอยู่ราศีมีนแล้วราหูในดวงเมืองก็อยู่ตรงราศีมีนด้วยแล้วราหูจรบนท้องฟ้ากำลังจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนวันที่17ตุลาในขณะที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มีการรัฐประหารนะก็หวั่นๆนะอย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นอีกกลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย ตำราโหรบอกว่าศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู นะฮะ แล้วก็เสาเนี่ยนอกจากเล็งศุกร์แล้วยังเล็งเสาเดิมด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นกระแสของเสาก็จะทำให้เกิด ปัญหานะฮะนะในความเห็นส่วนตัวนะ ฮะก็ น่าจะรอให้ดาวพฤหัส อยู่ในภพที่ดีอยู่ในราศีที่ดี นะฮะในเรือนชะตาที่ดี นะครับก็น่าจะดีกว่าช่วงนี้ นะครับ
ท่านที่ 7 หมอฟลุก หมอดูโหราศาสตร์ไทย เจ้าของช่องฟลุกแพทสมายกล่าวว่า ดวงทักษิณมีดาวเสาร์ที่เป็นบริวารเข้าอริ แปลว่าบริวาร พร้อมหักหลัง พร้อมเปลี่ยนหน้ามาเป็นศัตรู ดาวราหูกำลังจะย้าย ในวันที่ 18 ตุลาคม เล็งลัคนาทำให้ดวงแตก และดาวพฤหัสเป็นมรณะทำให้อยู่บ้านไม่ได้ ต้องหลบลี้หนีภัยตลอด ที่สำคัญ ราหูทับราหูเดิม ทำให้มีคนจ้องเล่นงานแบบ 100% เคสแบบนี้ที่เคยรู้มา และรอดมาได้ราวปาฏิหาริย์คือท่านพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ดังนั้นถ้าทักษิณต้องการอยู่ได้จริงๆ อาจต้องไปบวช
ท่านทักษิณกลับมาเหยียบแผ่นดินไทยแล้วครับหมอ ตามดวงชะตาจะมีผลอะไรกับประเทศไหม ผมคิดว่าไม่น่ามีผลกับประเทศครับ แต่น่าจะมีผลกับดวงท่านทักษิณเอง เหตุผลเป็นเพราะว่าข้อหนึ่งคือดาวเสาร์ที่เป็นบริวารเนี่ยเข้าอริแปลว่าบริวารเนี่ยพร้อมหักหลัง พร้อมจะเปลี่ยนหน้ามาเป็นศัตรู ข้อ 2 คือดาวราหูกำลังจะย้ายในวันที่ 18 ตุลาทำให้เล็งลัคนาให้ดวงแตก ข้อ 3 คือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นมรณะอยู่แล้วอาจจะทำให้อยู่บ้านไม่ได้ ต้องหลบลี้หนีภัยตลอด ข้อ 4 คือราหูทับราหูเดิมทำให้มีคนจ้องจะเล่นงานแบบ 100%ซึ่งเกณฑ์เนี้ยที่เคยเห็นน่ะเรามีชีวิตรอดอยู่ได้อย่างปกติก็คือพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าท่านทักษิณน่ะต้องการอยู่ตรงนี้จริงๆเนี่ย อาจจะต้องหลบไปบวชหรือว่ามีแผนลี้ภัยบางอย่างรอไว้แล้วนะครับ ส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้น ก็รอดูกันต่อไปครับ